สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องดูบ่อกุ้งกันนะคะเนื่องจากช่องเก่าเราก็มีแล้วเนาะแต่เพื่อนเราแบบไม่รู้เรื่องอะไรมาโอเคเราไปดูตรงนี้กันก่อนเลยนะคะ คือให้ดูรอบนอกก่อนนะคะ ก็จะเป็นต้นสตรอเบอรี่3ต้นนะคะสตรอเบอรี่ นี่ก็คือที่รดต้นไม้นี่ก็คือเหล็ก ก็เหล็กฟางอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้ว่าอยู่เนี่ย ใครรู้ก็ช่วยเมนนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเลย ชื่นชาโอ้ยเฮ้ยมันมีอะไรหรือเปล่า นั่นไง น่ากลัวมากไม่กล้าทำร้ายมันเลยเฮ้ยน่ากลัว เฮ้ย เสียวเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งดูนะคะนี่ก็จะเป็นแนวของเลย เพื่อนบอกว่าไม่เห็นกุ้งเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนเช้ามันจะไม่ออกมา ตอนนั้นก็จะเป็นที่เปิดไฟนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบนี้ เสียวมากเลยมันจะนี่ค่ะนั่นคือเต้าหู้ มันไม่ค่อยเห็นกุ้งนะคะ มันก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า อันนี้ใช่การที่กุ้งลอกคราบหรือเปล่า มันลอกคราบจังเลย ค่ะ ว่าเราเสียวตรงนี้ไหมวะ เมื่อกี้ยายลงมาใช่ไหมทีเดียวคือการเสียวไส้แบบ ระดับร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรา ตรงนี้ค่ะก็เป็นทุ่งหญ้านะคะ เป็นสนามหญ้านะคะ อันนี้นะคะปีใหม่ก็จะมาเขาน์ดาวน์ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีคลิปไหนสอนทำไม้เซลฟี่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะ ต้องไปดูก่อนนะว่าจะสอนทำไหม ว่างเปล่ามากเลยโอ๊ย มันเหมือนกับเติมอะไรลงไปได้นะคะ เวลาใช้ Viva Video เนี่ยตัดต่อได้เลย คือข้อเสียของ Viva Video ก็มีนะคะ ก็คือต้องถ่ายในแนวตั้งตลอดนะคะ เพราะว่าแนวนอนมันจะไม่ถ่ายไม่ได้ค่ะ มันจะตัดต่อยากก็คือตัด นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นรถนะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยังไม่บายมากสิแค่นะคะเราจะมีกิจกรรมแจกของสกุชี่ครบ100 Subscribe นะคะ
หนาวไหม
ไม่รู้เหมือนกันครบ100 Subscribe นะคะก็ จะได้สกุชี่เป็นไอบูมของแท้ของไม่แท้สโลของไม่แท้แบบสโลอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ครบ100 sub บังคับให้กดนะคะ เปิดมาต้องกดอย่างเดียวนะคะ ไม่กดไม่ได้ ถ้าไม่กดหมดสิทธิ์การเข้านะคะ แล้วให้บอกอายุมาตามตรงด้วยนะคะ เวลาจะเข้าร่วมเนี่ยก็กดติดตาม แล้วบอกอายุมาทุกคลิปที่เรามีเลยนะคะ บอกอายุว่าอายุกี่ปีอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ฉันก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ